สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงความรู้สึกของตัวฉันนะครับ เห็นขอกันเข้ามาหลายคนแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย มา สาธิตให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับ ตั้งสายมาตรฐานนะครับ เพลงนี้นะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ตั้งสายตรงแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ เริ่มที่สาย2ช่องที่5นะครับ แล้วก็ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง9นะครับ อันนี้ก็คือชุดแรกนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อีกครั้งนะครับ สาย1ช่อง5ช่อง7โทษทีนะครับ สาย2นะเมื่อกี้ ช่อง5ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7สาย1ช่อง9นะครับ รวมกัน สาย1ช่องที่7นะครับ มา9นะครับ ให้สไลด์นะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ มันจะเป็นสไลด์จาก7มา9นะครับ ตัวสุดท้าย นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทวนใหม่ทั้งหมดนะครับ สาย2ช่อง5สาย2ช่อง7สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7แล้วก็สไลด์เข้ามา9นะครับ รวมกัน นะครับมาท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่องโทษทีนะครับ สาย2ช่อง5แล้วก็ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7ดีด2ที นะครับ อีกครั้ง นะครับ อันนี้ก็คือท่อนที่2นะครับ เล่นรวมกันนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับก็จะเป็น สไลด์ แล้วก็ท่อน2เมื่อกี้ นะครับ ตามทันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เริ่มที่สาย1นะครับ ช่องที่9แล้วก็สาย1ช่อง5แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่อง7ลงไปสาย1ช่อง5ขึ้นมาสาย2ช่อง7แล้วก็สาย2ช่อง5แล้วก็กลับมาช่อง7ดีด2ที นะครับมา อีกครั้งนะครับท่อนเมื่อกี้ นะครับ ตามทันนะครับ ตามไม่ทันกรอกลับดูได้นะครับ อีกครั้งนะครับท่อนเมื่อกี้ นะครับ เล่นจริงนะครับก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง5แล้วก็สาย2ช่อง7สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง9นะครับ อีกครั้ง นะครับ รวมกันนะครับกับท่อน ก่อนนี้นะครับก็จะเป็น นะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับ ทวนด้วยนะครับ นะครับ ถึงตรงนี้นะครับท่อนต่อไป ท่อนต่อไปก็จะเล่นคล้ายๆเดิมเลยนะครับ สาย1ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง5สาย2ช่อง7สาย1ช่อง5ขึ้นมาสาย2ช่อง7สาย2ช่อง5กลับมาสาย2ช่อง7ดีด2ที นะครับ เหมือนท่อนก่อนหน้าเลยนะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปจบที่สาย2ช่อง5นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นเลยครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็สาย2ช่อง5นะครับ ตามทันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเป็นเข้า รอบที่2นะครับ ของการ เล่นเมโลดี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ นะครับ เริ่มที่สาย2ช่อง5แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5สาย1ช่อง7แล้วก็สไลด์มา9นะครับเล่นเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เข้ามา ข้างในนะครับทีนี้ สาย1นะครับช่อง12แล้วก็สาย1ช่อง14นะครับ14แล้วก็17นะครับ อีกครั้งนะครับสาย1ทั้งหมดเลยนะครับในท่อนนี้นะครับสาย1 12แล้วก็14แล้วก็เข้ามา17แล้วก็เข้ามา19นะครับ ดีด2ที นะครับ19ดีด2ที อีกครั้งนะครับ นะครับ ท่อนต่อไป สาย1ช่อง9แล้วก็ช่อง7แล้วก็ช่อง5ดีด2ครั้ง แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่อง7สาย2ช่อง5กลับมาที่ ช่อง7ดีด2ครั้ง นะครับมา อีกครั้ง นะครับเล่นจริง ท่อนต่อไป สาย2ช่อง5สาย2ช่อง7ลงมาสาย1ช่อง5สาย1ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง9นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับในท่อนนี้ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เล่นเหมือนท่อนเมื่อกี้เลยนะครับ สาย1ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5ดีด2ครั้ง ขึ้นมาสาย2ช่อง7สาย2ช่อง5สาย2ช่อง7ดีด2ที แล้วก็จบที่สาย2ช่อง5นะครับ รวมกันนะครับในท่อนเมื่อกี้ แล้วก็ นะครับ จบที่สาย2ช่อง5นะครับ ตามทันนะครับผมจะเล่นให้ดู ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ก็ ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ